สวัสดีจ้า อ.เอก
ครับ สวัสดีครับ
ชัดเจนบ่จ้า ชัดเจนบ่
ชัดเจนครับ ชัดเจน
ทางพุ้นฝนตกบ่จ้า
ครับ ตกบ่ได้น้ำตกเพราะยางมืดๆ นี่แหละครับ
แม่นจังได๋คือตกจังซั่น สิมีได้ในทุ่งนาก็ได้จ้า เอา เป็นจังได๋ ไปหาจับไว้ไป สลากกินแบ่งอ่ะ
โอ้ ผมทุ่มไว้หลายแล้วนี่ครับ หางเดียวแข็งๆ
เอาแข็งๆ เลยแม่นบ่ มี
ครับ
จ้า เอา กันสั่นมาโค้งสุดท้ายฟันเน้นๆ ให้แน่
ฟันเน้นๆ เลยเนาะครับ
จ้า เอานี่ฟันเน้นๆ เลยแม่นเนาะ เม็ดเดียวเลยแม่นบ่
บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ
โอ้ อันนี้คือฟันขาดให้เลยตัวเนี้ยค่ะ
ขาดเลยครับ
แล้วอันที่เก่าที่เฮาปล่อยมานี่ ต่อยไว้จักนิดจักหน่อยบ่
บ่ครับ มันก็ตัวเก่านั่นแหละครับ แต่ว่ามาสลับตำแหน่งให้มันเป๊ะๆ ซื่อๆ ครับ
โอ้ ค่ะ
ตัวเก่าล่ะครับ ก็คือที่แรกผมให้ไป 901 กับ
จ้า
903 แม่นบ่ครับ
แม่น แม่นจ้า
นั่นแหละครับ มันก็เลขตัวเก่านั่นแหละครับ แต่ว่ามาสลับตำแหน่งใหม่ให้มันชัดเจนกว่าเก่านะครับ คือว่าผมอาจ ที่แรกอาจสิคิดว่านะ คือว่าบอกไว้อยู่แล้วว่าคลิปแรกว่ามันสิมีคลิปโค้งสุดท้าย เพราะว่าผมบ่ทันมั่นใจคักว่ามันสิเป็นตัวใดแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ครับ
ค่ะ เอา กะสั่นคลิปอันนี้โค้งสุดท้ายเนาะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 66 เนาะจ้า จาก อ.เอกจ้า
ครับ ครับ มันเป็นเลขที่ออกยากแน่อยู่เด้ครับ โดนๆ จังสิออกเทื่อเลขตัวนี้
คือว่าจั่งซั่นเนาะ บาดนี้เนาะ
ครับ แต่ว่ามันก็เคยออกครับ เลข 10 นี่ ปีที่แล้วผมก็ไปทุ่ม 01 อย่างเดียวแหละครับ 1 เมษา ก็ย้อนว่า 01 มันบ่ออกนี่แหละครับ ผมก็เลยทุ่มถึง 01
จ้า
มีครับ มีคนบอกว่า 10 บ่ออกดอก วะ เอ๊ะ มันก็ทุ่มเลยแหละครับ 01 มันก็บ่ได้คืนตัวครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามันบ่ออก
โอ้
มันก็ออก 10
จ้า ค่ะ
เออ ครับ 1 เมษาปีที่แล้วนี่แหละครับ ผมยังจำได้ติดใจ ติด แบบว่าเจ็บใจมาแต่ฝุ่นเลยครับ
โอ้ ค่ะ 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 เอาจ้า งวดนี้ก็สิแม่น 10 นี่บ่
มันออกได้คือเก่าครับ
จ้า
มันออกได้คือเก่า
จ้า
เออ เพราะว่ากองสลากมันบ่มีเลขอั้นดอกครับ
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่ งวดโค้งสุดท้ายแสดงว่า 10 ติจ้า
610 ครับ ตรงๆ เลยครับ
610 อันตรงๆ บ่ต้องกลับติ
แม่นครับ ผมจัดเรียงลำดับไว้แล้ว บ่แม่น 01 นะครับ ฟังให้ดี
610
610 ครับ
โอ้
นี่แหละครับ
เม็ดเดียวตรงๆ ให้ตัดเล่นนำบ่จ้าเนี่ย ทั้งเทิงเนี่ย
ก็กันไว้ครับ ว่าถ้ามันไปเป็น 01 แต่ว่าผมว่าผมจัดเรียงไว้ดีแล้ว 610
สิมาได้ก็มาได้ตรงๆ
ครับ สามตัวบนมันก็เคยออกนะครับ มันเคยออกโดนแล้ว ผมมีสถิติอยู่ว่าที่ออก 510 ครับ แต่ว่าผมจำบ่ได้แล้วว่าเมื่อใด มันมีครับ มันเคยออกครับ 10 นี่ออกดูประจำ ลาวก็ออก ออก ฮานอยก็ยังออกครับ
จ้า
แต่ว่าหวยไทยนี่ วงโคจรของดวงดาวมันซั่วมันสิมาพ้อกัน มันก็เลยโดนนะครับ ซั่วดาวใหญ่ๆ เนาะ มันก็เลย โคจรซั่วสิมาพ้อกัน มันก็เลยนานออก จ้า ออกยากกว่าเลขอื่นๆ นะครับ
ค่ะ ค่ะ คือข้างบนนี่ให้ 610 ตัวเดียวโคโล
ครับ ตัวเดียวโคโลครับ
จ้า
ตัวเดียวนี่ละ
ค่ะ
ออกได้คือเก่า
จ้า ออกได้คือเก่า เลขขี้ฮ้าย แต่ว่าก็ต่อยไว้นี่เด้อ แม่นบ่จ้า
นี่แหละครับ เจ้ามือสิรวย ย้อนว่ามันบ่ออกดอก
โอ้จ้ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะ แม่นอยู่
ผมทุ่มปีที่แล้วนี่หลายเติบละ 10 นี่
จ้า เจ็บใจแฮงก็เลยฝังใจ
เจ็บใจครับ เจ็บใจฝังใจเลยว่า 10 บ่ออก
จ้า จ้า มานี่ข้างล่างเด้ค่ะ
ข้างล่างเนาะครับ
จ้า
ข้างล่าง 39 ครับ
ข้างล่างนี่ก็ 39 เม็ดเดียวบ่จ้า
เม็ดเดียวครับ
เลขคืองามแท้เนาะ 39 นี่เนาะ
ก็ตัดออกมาจาก 903 แหละครับ ผมตัดออกมา ตัดเอาศูนย์ออกจากมันเลยเป็น 39 ครับ
คือโจงใส่กันเบิ่งกันอยู่ในนี่ว่า เออ ตัวใดมีสิทธิ์มาล่าง ตัวใดมีสิทธิ์มาเทิงจังซี่บ่จ้า
ครับ ครับ อ๋อ ที่แรกก็ให้ 903 เนาะครับ ก็ตัด จ้า ศูนย์ออกครับ มันก็เหลือ 39 แหละครับ บาดนี้
อ๋อ จ้า จับตามหลักแล้วเนาะ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว ห่วย
ครับ
เป็นตาไปลงทุนอยู่เด้ คันซั่น
<laughs> มันก็บ่ได้เลยลงทุนหลายครับ มันเลขชุดเดียว
แม่นค่ะ คันถืกก็ตูมเลย
ชุดเดียว <laughs> ชุดเดียวปานนั้นก็ยังบ่มีผู้ใดพอปานใดครับ
ก็แม่นอยู่ค่ะ
เพราะว่าบ่เอาลงล่างอีก
แม่นอยู่ค่ะ
ก็ตัดล่าง ตัดกันบนกันล่างนำครับ
จ้า เบิ่งไว้นำต่อยจักหน่อยนำเนาะ ขอกันทุนคืนเนาะ
ครับ
ว่างั้นก็ 991 จังๆ ล่ะเนาะ ตัดผู้ใดตัดก็สิหมานอยู่ โอ้ย เสียดายหลาย แต่งวดนี้ก็ 610 นี่ก็กันไว้นำแน่ เม็ดเดียวหนึ่งดอก
กัน 01 นำแต่ว่าผมว่า
จ้า
10 แท้ละ บ่แม่น 01 ดอก ว่าซั่นนะครับ
จังใดก็ 10 ก็คักมาให้เห็นนี่
ครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าทางเซียนนี่ไปจัดการไว้แล้ว บักอื้อหนึ่งเลย
ไม่ หลัก อันเฉียดเฉียดล้านพุ้นแหละครับ คันมันได้
ปาดติโถ สาธุเด้อเนาะ ให้โชคให้หมาน ให้เอฟซีถืกนำแน่เนาะ เอามันปานนั้นล่ะ บ่ต้องไปซื้อหลายตัวดอก เลขมันบ่ออกหลายหางดอก บนแค่นั้นล่ะ สามตัว ล่างสองตัว แค่นั้นล่ะเนาะ
ครับ
แม่นอยู่จ้ะ ค่ะ เอาค่ะซั่น โค้งสุดท้ายนี่ก็เด็ดๆ อีหลีค่ะ เม็ดเดียวบน บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวคือกัน ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับเอฟซีก็ได้
ครับผม
ผู้มักเนาะค่ะ เอา คันให้ อ.เอกฝากหยังถึงพี่น้องแน่จ้า
พิจารณาเบิ่งนะครับ อย่าให้คืองวดว่าหั่นตัดบนกันล่างนำ
จ้า
ครับ นี่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ
จ้า ฟันเอาโลดเนาะ คันผู้ใดอยากได้แนวทางก็เหมือนเดิม จะปักเบอร์โทรให้คือเก่า บ่ว่าสิเป็นสูตรหวยคำนวณทั้งไทยหรือว่าทั้งเพื่อนบ้าน ก็ยังมีให้คือเก่าเนาะ
ครับ มีคือเก่าครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อ.เอก สุดท้ายนี่ ให้เฮงๆ เด้อ ครับ จ้า จ้า ครับ สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะสรุปโค้งสุดท้ายของ อ.เอกคนเมืองเลยให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เพิ่นตัดบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวจังๆ พี่น้อง งวดว่างหันกับเขาของเพิ่นเนาะ เพิ่นให้มา 991 กะอย่าลืมตัดเล่นนำเด้อค่ะ เลขสามตัวเทิงๆ ก็ได้ ต่อยไว้นำแน่ กันไว้นำแน่จ้า บนนั่น อ.เอกเพิ่นฟันมาให้หางเดียวคือ 610 ตรงๆ เต็มๆ 610 จ้า สำหรับเลขล่าง 39 ตัวเดียวโคโลเคนๆ 39 ตัวเดียวโคโลเคนๆ จ้า หรือผู้ใดอยากติดต่อทาง อ.เอกคนเมืองเลย โทรไปได้ที่ 080 220 8965 080 220 8965 เนาะค่ะเนาะ หรือผู้ใดมักเพื่อนบ้านสามารถโทรไปหาเพิ่นได้ เพิ่นก็มีทั้งเพื่อนบ้านให้เนาะจ้ะ เอาค่ะ คลิปนี้ผู้ใดมักอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ